ด้วยภาพที่สวยงามในอวกาศ จากโครงการประกวดภาพถ่ายทางดาราศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาฝากกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ประเภทค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ชมภาพประเภท Deep Sky Objects ไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นภาพประเภทวัตถุในระบบสุริยะค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ ชื่อภาพ Plato Crater and Craterlets ค่ะ ผลงานของนายโชติชัยปิยะวงศ์สิรินะคะ เป็นภาพที่ถ่ายขึ้นนะคะจากการที่เห็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ ซึ่งชื่อว่าหลุมอุกกาบาตเพลโต บนดวงจันทร์นี้แหละค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร และลึกถึง หนึ่ง กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ภาพนี้ยังคงเห็นหลุมอุกกาบาตที่อยู่ภายในหลุมอุกกาบาตเพลโตด้วยนะคะ ซึ่งถ่ายขึ้นเมื่อวันเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในกรุงเทพมหานครนี้แหละค่ะส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ชื่อภาพดวงจันทร์ขึ้นสองค่ำผลงานของนางสาวมณีพลธนวสิทธิ์นะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ่ายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ภาพนี้ได้รับรางวัลนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าปกติแล้วดวงจันทร์ขึ้นสองค่ำนั้นจะถ่ายยากมากค่ะ เพราะว่าแสงของดวงจันทร์น้อยมากเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งอยู่ใกล้ขอบฟ้ามีมลภาวะที่ขอบฟ้ารบกวนด้วย แต่ภาพนี้ถ่ายได้ชัดเจนมากนะคะ เห็นทั้งหลุมแล้วก็ผิวที่ไม่เรียบของดวงจันทร์ได้อย่างชัดเจน จึงทำให้ได้รับรางวัลที่สองนะคะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ชื่อภาพจันทร์ครึ่งดวงนะคะ ถ่ายโดยนายสิทธิ์สิทธิ์ไทยค่ะ ภาพนี้ถ่ายเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่สองธันวาคมปีที่แล้ว ในกรุงเทพมหานครนี้นะคะ ซึ่งเห็นรายละเอียดบนดวงจันทร์อย่างชัดเจน ทำให้ภาพนี้เป็นอีกภาพที่ได้รับรางวัล เทคนิคการถ่ายภาพนั้นเขาถ่ายภาพรัวหลายๆภาพนะคะ แล้วก็นำมารวมกันนั่นเองค่ะ ส่วนอันดับที่สามนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม คือภาพจูปิเตอร์กับบริวารนะคะ เป็นผลงานของนายสุกิจบุญยรังสีค่ะ เป็นภาพดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่กำลัง มีจุดแดงๆอยู่บนดาวพฤหัสบดีหันมาหาโลกพอดี จุดแดงๆนี้นะคะ คือพายุบนดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งมีความใหญ่โตมากนะคะ ประมาณ สาม เท่าของโลกเราเลย พร้อมทั้งเห็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีด้วยนะคะ ดวงจันทร์บริวารนั้นที่เราสามารถเห็นได้บนโลกใบนี้มีสี่ดวงนะคะ ภาพนี้สามารถเก็บมาได้ค่ะ เป็นดวงจันทร์ไอโอ แกนิมีด คาลิสโต แล้วก็เงาของดวงจันทร์ยูโรปาด้วย ซึ่งเป็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ถ่ายเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาทีของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว ที่หอดูดาวบนยอดเขาภูพานน้อย จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่สวยงามในอวกาศที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ในวันต่อๆไปจะนำภาพประเภทอื่นๆที่ได้รับรางวัลมาฝากกันอีกด้วยค่ะ คุณพรวดีคุณเบญจมาลานคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ